สวัสดีครับ ผมบอมคนป่านะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปสอนเล่นไวโอเลตนะครับ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่ช่วงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นใน rank สักเท่าไหร่นักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าไวโอในซีซั่นนี้เนี่ย ผมแนะนำไอเทมเซตอะไรนะครับ เพื่อใช้ในการไต่ rank นะครับ ซึ่งเซตที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าสามารถใช้ได้ทุก draft ไม่ว่าจะเจอ draft ตัวหนาตัวบางครับ สามารถใช้ชนได้หมดเลยครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยเหมือนกันครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับ ไม่ต้องให้ ไอ ดี เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับ เข้าไปสู่หน้า Setting นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับ เราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับ พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับ ปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ได้มาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก คูปองเลยนะฮะ คุ้มมากๆเลยครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นไวโอนะครับ เพราะว่าเอาจริงในช่วงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นไวโอสักเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน burst ใครไม่ค่อยตายจริงครับ มัน damage เหมือนจะแรงนะ แต่ว่าใน patch นี้ผมว่ามัน damage ไม่ค่อยแรงไงก็ไม่รู้อะแล้วก็ใน patch นี้นะครับ carry จะต้องออก Talon นะครับ เพราะว่าพวกแท้งหลายๆตัวที่ติด meta เนี่ยมันอึดมากนะครับและเลือดเยอะมากด้วย เพราะงั้นออก Talon คุ้มนะครับ แล้วทีเนี้ยพอเราไปเล่นสาย Talon เนี่ย มันก็กลายว่าไวโอที่มีจุดเด่นในเรื่องของการ burst damage เนี่ย มันใช้งานไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเล่นสาย burst เนี่ยเราก็ต้องมีโอมิมีดาบแดงนะครับ แล้วจะให้ไปติด Talon อีกชิ้นเนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันใช้ประโยชน์ได้ไม่ค่อยเต็มที่ เพราะไวโอมันตีช้านะครับ ทีเนี้ยเราก็เลยจะมาแนะนำเซตที่ทำให้ไวโอเนี่ยเล่นใน meta นี้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเซตอะไรยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นที่ rune นะครับ rune ก็ใช้เป็น Rampage นะครับสิบเม็ดเลยนะครับ ตามด้วยสปิริตนะครับอีก เจ็ด เม็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยดูดเลือดอีก สาม เม็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วย Dragon Claw นะครับอีก สิบ เม็ดนะครับ รูนเซตนี้เนี่ยเล่นได้เฉพาะไวโอที่เป็นสาย ดี พี เอส เท่านั้นนะครับ ถ้าไปเล่นสาย burst จะใช้รูนนี้ไม่ได้นะนะครับ ถ้าหากใครเล่นสาย ดี พี เอส ก็เล่นรูนตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วจะเล่นไวโอได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วจะทำให้การยิงของไวโอเนี่ยไวขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นก็มาต่อที่พลังแฝงนะครับ พลังแฝงที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตามเซตนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ไวโอเนี่ยยืน trade แรกได้ดีขึ้นนะครับ จากการที่มี Recovery Plus นะครับ ซึ่งการเล่นสายนี้เนี่ยมีจุดประสงค์ในการกดเลนให้ได้นะครับ จะไม่ใช่เล่นไวโอสไตล์ safe เท่าไหร่นะครับ ผมจะเน้นที่การกดเลนเป็นหลักเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากใครที่รู้สึกว่าเราสู้ในเลนไม่ไหวนะครับ อย่างเช่นเจอโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ย การที่ไวโอจะชนะเลนบอกตามตรงว่ามันยากนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นเป็นลูกแก้วน้ำแข็งขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เกมไปนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราเจอกับฮีโร่ตัวไหนด้วยนะครับ ถ้าอย่างบางทีเจอฮีโร่ที่แบบมันล้วงเก่งอย่างคีร่าอย่างซาต้าเงี้ย จะขึ้นลูกแก้วน้ำแข็งก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมักจะยืนพื้นที่ Recovery Plus นะครับ เพราะผมจะเน้นที่การ ยืนแลกเป็นสำคัญเลยนะครับ จากนั้นก็มาต่อที่ไอเทมนะครับ ไอเทมเราจะใช้เป็น War Boots นะครับ จะเน้นที่ความเร็วโจมตีของไวโอไปเลยนะครับ เพราะว่าเรามี rune ดูดเลือดเนี่ย การที่มีรองเท้าตีไวก็ทำให้ไวโอเนี่ยฟาร์มไวขึ้นนะครับ แล้วก็ยืน trade ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นก็มาต่อที่เจาะเกราะนะครับ เราจะขึ้นเจาะเกราะเล็กขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อให้การกลิ้งยิงของไวโอเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับทำให้ damage ของ skill หนึ่งของไวโอเนี่ยแรงขึ้นนะครับ จากนั้นก็มาต่อที่ดาบคีนะครับ คือพอได้ดาบคีปุ๊บเนี่ยไวโอก็สามารถที่ยืน trade แลกกับใครก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ rune Rampage ไง พอมี Rampage ปุ๊บเนี่ยมันก็ถ้าติดคี damage จะแรงไง แต่ถ้าหากไม่ติดคีมันก็จะเบานะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยรอให้ได้ดาบคีก่อนแล้วค่อยซ่านะครับ ถ้าหากในช่วงต้นเกมยังไม่ได้ดาบคีอันนี้ก็กลิ้งยิงกลิ้งยิงต่อไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องซ่ามากนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเปลี่ยนจอกก่อนนะครับ เป็นมูราทันทีนะครับ จากนั้นไอเทมชิ้นต่อมานะครับ เราจะขึ้นเป็นดาบแดงขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเน้นที่ damage burst ไปเลยนะครับกลิ้งยิงทีเอาให้จุกๆไปเลยนะครับ และการขึ้นดาบแดงไวเนี่ยจะทำให้ score kill ของเราเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าการมีดาบแดง damage ของไวโอจะแรงขึ้นเยอะมากๆนะครับ ในช่วงของต้นเกมกลางเกมเนี่ยการที่ไวโอกลิ้งยิง แล้วทำ damage ได้เยอะอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาต่อที่สติงนะครับ ก็จะเน้นที่ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มอัตรากี้ให้ไวโอเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งการที่ขึ้นเซตแบบนี้มาเนี่ยจะทำให้ไวโอสามารถทำ damage burst ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้ไวโอเนี่ยไล่ตีธรรมดาได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งผลสรุปจากไอเทม ห้า ชิ้นแรกนะครับ นั่นทำให้ไวโอมีความสมดุลในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ จะมีทั้ง damage ในการวิ่งยิงนะครับ แล้วก็มี damage burst ที่ค่อนข้างรุนแรงจากดาบแดงด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ไวโอมีความยืดหยุ่นในการเล่นค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งถ้าหากเราอยากจะออกของแก้เกมสักอย่างหนึ่งเราก็จะสามารถออกได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าหากเราเจอตัวหนาๆเลยนะครับ อย่างเช่นเจอเทน เจอโตโร่นะครับ เจอล็อกซี่นะครับ เจอสกัดนะครับ เราก็สามารถขึ้นทารอนมาแก้เกมได้นะครับ หรือว่าถ้าหากเราเจอตัวล้วงนะครับ ที่แบบว่า damage ไม่แรงนักนะครับ เราก็จะขึ้นทุนดูดเลือดมาแก้เกมก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าหากเราเจอพวกตัวที่แบบว่าล้วงโหดๆนะครับ เราจะขึ้นเป็นก่อเกิดก็ได้นะครับ ซึ่งไอเทมสุดท้ายอันนี้ก็ตามแต่เกมเลยครับว่าเราเจอกับฮีโร่ประเภทไหนนะครับ ก็ออกไอเทมมาแก้เกมนะครับ ก็เซตไวโอที่ผมแนะนำให้ยืนพื้นในซีซั่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตามเซตนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับ มันสามารถชนกับ draft อะไรก็ได้ครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมการเล่นกันแล้วกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมบอกการเล่นไวโออย่างละเอียดมากนะครับ ซึ่งจะบอกกระทั่งการหาตานะครับ จังหวะในการเข้า fight นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาในการเข้า fight ของไวโอนะครับ ว่าเราจะเริ่มบวกได้ตอนไหนนะครับ จะต้องมีเทคนิคยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันครับว่าไวโอเซตนี้เนี่ยจะเถื่อนดิบแค่ไหน เริ่มเลยครับ โอเคครับ เกมเริ่มแล้วครับ ในเกมนี้เราอยู่กับซีรีนนะครับที่เล่นเป็นแก๊กนะครับ ซึ่งใครที่ได้เห็นจากเกมที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาเล่น carry ได้ปวดหัวแค่ไหนนะครับ นั่นก็คือเอ่อในคลิปมอทอนนั่นเองนะครับ และในตอนนี้ผมก็จะเล่นไวโอให้เขาดูนะครับว่า carry เนี่ยมันเล่นกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำให้ เซรีนที่เล่น carry เป็นเนี่ยเล่น carry ได้เก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ เริ่มเลยครับ แล้วก็เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ผมอัดไว้หลังจากเกม Roxy Aya นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนที่ลาวิลเนี่ย บี เอส ที เนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในคลิป Roxy Aya ด้วยนะครับ ก็พลังแฝงที่ใช้ก็จะเป็นตามเซตนี้เลยนะครับ ซึ่งไวโอเนี่ยถ้าหากได้พลังแฝงรวยมา มันก็จะได้ ดับขี้ไวนะครับพอได้ดับขี้ไวปุ๊บมันก็จะเก่งนะครับ แล้วก็ทาชิกำลังเดินขึ้นมานะครับ ระวังนิดหนึ่งนะ โอ้แล้วลาวิลครับบอกว่าดีครับบอกคุณป่าสวัสดีครับ แล้วก็ทางแก๊กไปปวดทางบูนะครับ นั่นหมายความว่า ทาชิเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่เขาจะมาเบรด buff ฟ้านะ แต่ด้วยความที่ว่าทีมเราเนี่ยไปเวท buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ต้องไปนะ เพราะต้นเกมเราสู้ทาชิไม่ได้อยู่แล้วครับ เราก็เลยมาเอาทำก่อนแทนนะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่เห็นลาวิลเลยนะครับ ผ่านไป wave หนึ่งแล้วเนี่ยก็ยังไม่เห็นลาวิลนะ แต่เจอลาวิลตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมไล่ยิงนิดนึง พยายามดูช็อตนี้ไว้นะครับ ช่วงถอยก็ถอยนะครับ แล้วก็ค่อยๆวนกิ้งกลับตามเข้าไปนะ เพราะว่า creep มันจะดันไล่เขาอยู่นะครับ ต้นเกมเนี่ยเวลา carry โดน creep ตีก็เจ็บนะ เพราะงั้นถ้าหากเราเคลียร์ creep ได้ก่อนนะครับ แล้ว creep ไล่เขาอยู่เนี่ย อันนี้เราไล่ยิงเขาได้เลยนะ แล้วก็ทาชิเลือดเหลือน้อยครับ วิ่งเติมลงไปเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ตอนนี้ creep มันจะเข้าเลนบนนะครับ เจอคิวเลนอยู่ทางช่วงช่วง buff แดงครับ คิวเลนยังไม่สี่นะครับ เดี๋ยวรีบเคลียร์ก่อน เราวิ่งไปเติมนะครับ กด slow เข้าไปแล้วก็ตามด้วย ulti นะครับ แล้วซาต้าเข้ามาเติมครับ กด flicker เข้าพรมนิดนึงครับ เดี๋ยวรอจังหวะใช้ skill หนึ่งหลบมานะครับ แล้วแกดึงซาต้าเข้ามาครับ เดี๋ยวเตียวแช่ตรงนี้ครับ ไล่ยิงนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้ถอยเลยครับ ยาวๆเลย แต่ว่าตอนนี้มีรีโครีพัทนะครับ แล้วก็แพ็คคิวอยู่หลังป้อมนะครับ เดี๋ยวผมขอดูทาชินิดนึงนะครับ เก็บไว้ก่อน ค่อยว่ากัน อ่าแล้วทาชิไปตรงกลางครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นมาเอา creep เลยนะ ต่อต่อเราวิวไปนิดนึงครับ เดี๋ยวเอา creep กองนี้ด้วยนะครับ งงง creep หน่อยครับเล่น carry นะ ทาชิเดินเข้ามาครับ แต่ทาชิยังไม่สี่นะครับ ถ้าเขากล้าเข้ามาก็สวนได้เลยนะ ก็เล่น carry นะครับ พยายามอย่ากลับบ้านเร็วเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมติด rune ดูดเลือดขึ้นมานะครับ แต่ว่า rune ดูดเลือดเนี่ยจะใช้ได้กับเซตไอเทมนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าหากไปเล่นเอ่อสาย burst damage เนี่ย เราจะเล่นเซต rune ดูดเลือดไม่ได้นะมันทำให้ไวโอวิ่งช้านะครับ เดี๋ยวเราเอา creep ป่าตัวนี้ด้วยนะครับ โอ้แล้วซาต้ามาครับ creep ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ผมเห็นผู้เล่น rank ได rank com เนี่ยไม่ค่อยเอา creep ตัวนี้กัน ซึ่งจะทำให้การยิงของ carry มันช้านะ คือเอาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าป่าจะว่านะ แต่ว่าอย่าเอาในช่วงของ wave dark สุดนะครับ โอ้แล้วแกครับรับทุก skill เลยครับ มุมไม่ค่อยดีนะครับตรงนี้ ยิงถอยยิงถอยไปก่อนนะครับ และตอนนี้ลาวิลเลือดเหลือน้อยครับ
An enemy has been defeated.
เราจะวิ่งเข้าไปตรงๆไม่ได้นะเราจะอ้อมเอานะครับ
An ally has been defeated.
และลาวิลขึ้นไปเคลียร์ creep บนครับ
Enemy double kill.
เดี๋ยวไล่บวกเลยครับ slow เข้าไปครับ เห็นแรกอะไรครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Down.
ช็อตนี้เนี่ยถ้าหากเราวิ่งขึ้นไปตรงๆนะครับทางลาวิลเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวนะครับแล้วสุดท้ายเขาก็อาจจะวิ่งกลับเข้าป้อมไปเลยก็ได้นะครับซึ่งในช็อตตรงนี้เนี่ยมันมีทางไปอยู่สองทางนะครับนั่นคือเราจะไล่ลาวิลหรือจะไล่ซาต้าก็ได้นะครับซึ่งการที่ลาวิลขึ้นไปเคลียร์ creep เลนบนเนี่ยอันนี้มันถูกต้องแล้วครับคือเขาต้องเคลียร์อยู่แล้วแต่ว่าถ้าหากเขาเห็นตัวเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ขึ้นไปเคลียร์ก็ได้
Line 'em up.
นะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยทางลาวิลนะครับก็การเงินดีอยู่นะเพราะว่าเขาได้
An enemy has been defeated.
kill ถึงสาม kill เลยนะครับ เจอทาชิครับไล่ยิงนะครับ คิวเล่นอยู่ข้างล่างด้วยนะครับอันนี้ก็บวกได้สุดตัวเลยนะแล้วแก๊งดูเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับมาต่อที่ทางลาวิลครับตรงนี้ได้เปรียบนะครับ สามต่อหนึ่งครับอ้าว
An enemy has been defeated.
โอ้ยปวดหัว
You have been defeated.
คือช่วงต้นเกมถ้าหากเราหนึ่งหนึ่งกับลาวิลเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าลาวิลเป็นตัว ดี พีเอส
Double kill.
นะครับมันจะเป็นตัว ดี พี เอส ที่ค่อนข้างเหนือกว่าทางไวโอนะ แล้วก็เขามีพลังแฝงนกกระจิบด้วยนะครับ และนี่มีอยู่สามคนผมไล่กันซะสุดตัวเลยแต่ว่าไม่มีคนมาช่วยผมจ่าย damage เลย
From the ashes I rise.
กลุ่มขมับเลยช็อตนี้ อ่ะกลับเข้าสู่เลนกันครับ แล้วก็ตรงกลางมีบวกกันนิดหน่อยครับ
An enemy has been defeated.
แล้วก็ทางเอนดอร์ปิดทางซาต้าไปได้ครับตรงนี้เราเข้าสู่เลนเลยครับ
An ally has been defeated.
Burn, baby, burn.
An enemy has been defeated.
ตรงนี้ creep เยอะเลยนะครับ แล้วก็มาต่อทางมังกรนะครับเพราะว่า creep มันดันขึ้นไปแล้วนะอันนี้เอามังกรได้เลยนะครับ โอ้ยมังกรไม่รักดี
This is going to be hot, hot, hot.
<laughs> โอ้ ต้องถอยเลยครับ ถ้าของเท่ากันถ้าหากเราใช้พลังแฝงรวยเนี่ยเรายังสู้เขาไม่ได้นะ ต้องรอของนิดนึงนะครับ เพราะไบโอมเป็นตัวที่ต้องใช้จังหวะในการยิงฟรีนะถ้าไปเทรดแรกตรงๆอันนี้สู้ไม่ได้นะครับ และแก๊กเดินตามหลังเราอยู่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเปิดก่อนเลยนะล่อไปเลยนะครับ ถอยฉากนิดนึงครับ แล้วกลับเข้าอย่างนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับแต่ว่าแก๊กได้ไปอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
อันนี้ผมว่าหลายจังหวะนี้ผมควรจะได้ kill นะแต่ว่า ไม่ได้ kill เฉยเลยนะครับ damage มันคาดเคลื่อนนิดนึง แต่ ก็ตอนนี้เราได้ดาบคีนมาแล้วนะครับซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ไวโอจะค่อนข้างเก่งนะเพราะว่าเราติดรุนลำเพจมานะครับ
I'll set the world ablaze.
ถ้าหามันติดคีมันก็ไม่แรงไง
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมา เอาคลิปป่าตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อทางเลนกลางนะถ้าหากขึ้นเลนกลางไปเร็วเกินไป
An ally has been defeated.
เนี่ย เราก็จะ ไปปะทะกับทาชิอยู่ดีนะ ครับ
Line 'em up.
สุดท้ายปุ๊บเราก็ต้องรอให้
Ultimate.
creep มันเข้า แล้วก็เดี๋ยว creep กลางจะมาอีก wave นึงนะครับ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เรา ดันกลางเลยนะ โอ้ลาวิวครับเฉียดหัวเลย
Your team has destroyed a tower.
แล้วทางทาชิครับมารับ creep กลางครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะสู้ลาวิวได้แล้วล่ะ เพราะว่าการเงินของเราเนี่ยต่างกันเจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวกิ้ง ใส่เลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
flicker ถอยกลับมาครับ ตามด้วย skill หนึ่งครับ แล้วกด ulti เข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับอันนี้คือ
Defeated an enemy.
step การเล่นพื้นฐานของการเล่นไวโอเลยนะครับ คือไวโอเนี่ยในระหว่างที่กำลังกิ้งอยู่เนี่ยไวโอจะโดน damage ครับ มันจะไม่สามารถยิงได้ ง่ายๆ คือมันเป็นช่วงเวลาที่ไวโออ่อนแอที่สุดแล้ว คือในช่วงระหว่างกิ้งนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราทำไงก็ได้ครับ ให้ตอนที่เรากำลังกิ้งอยู่เนี่ยไม่โดน damage นะครับ ซึ่งจากในช็อตนี้ที่ผมใช้เนี่ย ผมก็จะกิ้งไปล่วงหน้านะครับ แล้วก็ยิงเขานะครับ แล้วก็ในช่วงจังหวะการกิ้งครั้งที่สองเนี่ยผมก็ flicker ออกมานะครับ แล้วก็กดกิ้งเข้าไปอีกทีนึง จะเห็นได้ว่าในระหว่างที่ผมกำลังกิ้งอยู่เนี่ยผมไม่โดนลาวิวยิงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการเล่นไวโอขั้นพื้นฐานเลยนะครับ ซึ่งคนที่เล่นไวโอเป็นไม่เป็นเนี่ยดูจังหวะนี้แหละนะครับ ว่าในช่วงที่กิ้งเนี่ยโดนยิงไหมนะครับ ถ้าในระหว่างที่กิ้งเนี่ยไม่โดนยิงอันนี้ถือว่าเล่นไวโอถูกต้องแล้วนะครับ
Burn, baby, burn.
แล้วก็เดี๋ยวเราเติมเข้าไปเลนกลางเลยนะครับ เพราะว่าเลนบนเนี่ย creep มันดันไปหมดแล้วนะ แล้วก็การบวกในเกมนี้นะครับ เราจะต้องคอยระวังซาต้าไว้นะ รอให้ซาต้าเขา ulti ไปก่อนนะครับ หรือไม่งั้นก็เราจะต้องคอยเห็นคิวเลนก่อนนะครับ ว่าคิวเลนอยู่ตรงไหนนะ ไม่งั้นเราจะโดนเขาลวงฟรีๆเลยนะครับ แล้วตอนนี้คิวเลนซาต้าขึ้นไปข้างบนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เราบวกได้ครับ แต่ไปไล่ทาชิมันก็ยังไงไงอยู่นะครับ
An ally has been defeated.
ลึกไปครับตรงนี้ ซาต้าบินเข้ามาครับ
An ally has been defeated.
กิ้งหลบนิดหนึ่งครับแล้วสวนตรงนี้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห แต่คิวเลนครับ
Enemy double kill.
ไหลยับเลยคิวเลนตรงนี้ คือช็อตนี้มันไม่น่าเล่นอยู่แล้วครับ มันเป็นช็อตที่เราเสีย ulti ไปกับทาชิหมดแล้วอะและทีนี้ถ้าหากคิวเลนได้ไหลอะนี่ก็ผมไม่รอดอยู่แล้ว
You have defeated an enemy. Enemy double kill.
เพราะว่าแก๊กจะหมด skill ป้องกันตัวเราไปละนะครับ ถ้าหากใครเล่น carry ได้เจอเกมแบบนี้นะครับ ก็คอยดูพวกตัว damage นะ
Your tower has been destroyed.
ว่าตัว damage ทีมเขาที่สามารถฆ่าเราถึงตายได้เนี่ย มีใครบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนี้ก็จะมีเอ่อซาต้านะครับ
From the ashes I rise.
มี คิวเลนนะครับ แล้วก็ล็อกซี่นะครับ ล็อกซี่นี่ต้องรอให้เขาจับก่อนนะครับ ง่ายๆคือต้องคอยหลบสามตัวนี้เลยนะ รอซาต้า ulti ก่อน รอเห็นตัวคิวเลนก่อนนะครับ รอล็อกซี่จับก่อนนะครับ ถึงจะเข้าสุดตัวได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยการเงินของเราดีมากเลยนะครับ
This is going to be
ก็ให้พยายามดูวิธีการหาเงินเอาไว้นะ แล้วก็ช่วงต้นเกมเนี่ยเราเคลียร์ creep ป่าได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ในช่วงกลางเกมอย่างแปดนาทีขึ้นไปเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเอา creep ป่าสองตัวนะครับ ซึ่งเป็น creep เล็กแบบนี้เลย อันนี้เอาได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าป่าจะต่อว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วง late game เนี่ยป่ามันไล่เคลียร์ creep แป๊บเดียวครับเขาก็เก็บ stack ครบแล้ว เพราะงั้นช่วงต้นเกมเนี่ยป่ามักจะไม่ค่อยสนใจ creep ป่าตัวเล็กๆเท่าไหร่ เขาจะไปเน้น tag lane มากกว่า เพราะมันจะให้เงินที่เยอะกว่านะครับ
I'll set the world ablaze.
แล้วตอนนี้ซาต้าทาชิอยู่ตรงกลางนะครับ ยังไม่เห็นคิวเลนนะครับว่าคิวเลนอยู่ไหนนะต้องระวังดีๆนะครับ แล้วก็พยายามยืนอยู่ให้ ใกล้พุ่มหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าหากซาต้าบินมาเนี่ยเราสามารถกิ้งหลบเข้ามาในพุ่มได้นะแล้วมันจะไม่โดน damage ของซาต้านะครับ เดินเดินนิดนึงครับระวังครับอีกนิดเดียวครับได้ดับแดงครับ แล้วทาชิเดินตัดเตลเซียนเข้ามาครับ แล้วลุมเตลเซียนถึงสองคนเลยครับกด ulti เข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับ ไหลต่อที่ทางทาชิครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ช็อตนี้นี่เตียวเซียนนี่ดึง skill ไปเยอะเลยนะครับทำให้เราได้ยิงฟรีนะ แล้วก็ซาต้าลาวิลหายไปทางพุ่ม L ขวานะครับต้องระวังนะตรงนี้แก๊กเดินเปิดให้อยู่นะครับ พุ่มหน้านี่น่ากลัวนะครับผมลองเช็คๆก่อน แต่ก็ไม่เจออะไรนะครับตรงนี้ต้องระวังนะ เดี๋ยวเตรียมต่อทางเลนกลางครับ เจอซาต้าลาวิลแล้วครับ ตรงนี้พุ่มเยอะครับเล่นได้ครับซาต้าบินมาเราหาที่หลบได้ครับ แล้วแก๊กเดินไล่ค่อนข้างลึกเลยนะครับ กินเข้าไปครับโอ้แต่จังหวะพลาดนิดนึงครับ แล้วเจอลาวิลดันเลนบนค่อนข้างสูงเลยครับแต่ว่าแก๊กเลือดเหลือน้อยเกินไปครับเข้าไปปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเอา Dark Slayer กันดีกว่าครับ ทาชีเดินเติมเข้ามาครับตรงนี้รีบเอา Dark เลยครับ
Baby, burn.
โอเคครับได้อยู่ครับ เทนดออยู่กลางวงล้อมครับตรงนั้น ทาชีเลือดเหลืออยู่หน่อยนึงครับลองยิงดูครับ แล้วก็ตอนนี้ buff ฟ้าเกิดนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบเอา buff ฟ้านะเพราะว่าถ้าหากปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็มาเอาไปนะครับอู้แล้วเกือบไปแล้วครับ เกือบเสีย buff ฟ้าให้ทางคิวเลนครับ และก็วิธีการเล่นแบบนี้นะครับเรียกว่าการ save buff นะซึ่งจะใช้ในตอนที่ป่าเราตายนะครับแล้วก็อีกทีมเนี่ยอยู่ใกล้กับตำแหน่งที่ buff เราอยู่นะครับซึ่งถ้าหากเราไม่เคลียร์ buff เนี่ยสุดท้ายปุ๊บอีกทีมหนึ่งก็จะมาเอา buff ไปนะครับ และเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งปะทะนะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยตายไปเยอะนะเราเกิดก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้แก๊กกับเอ็นดอร์เกิดแล้วนะครับแล้วลิกเตอร์มายืนโซนให้อยู่ครับแล้วเห็นทางคิวเลนครับ แล้วมากันเพียบครับตรงนี้ แกกดเปิด map เข้ามาครับไล่ยิงเลยครับ เดี๋ยวดึงระยะนิดหนึ่งนะครับ และกิ้งลงล่างครับแล้วตามด้วยกดติครับแล้วก็เรียบร้อยครับต่อที่ทางทาชิครับแล้วก็ไปคิวไปได้ครับ วิ่งไล่ต่อที่ทางคิวเลนครับ แล้วกดยิงตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ต่อที่ทางซาต้าครับ flicker เข้าไปก็เรียบร้อยครับเสียดายครับไม่ได้ลาวิลไม่งั้นไม่กล้าคิวแล้วเนี่ย
รักตัวเองนะ
<laughs> มาต่อที่เลนกลางครับ เดี๋ยวเอาป้อมเลยเพราะว่าเขาตายหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวได้ป้อมนี้ก็ไปต่อทางป้อมล่างต่อนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ขีดเข้าแล้วครับ โอ้ยลาวิวครับ ulti มาโดนครับ
Destroyed a tower.
ถอยเลยครับตรงนี้แก๊กเลื่อน low แล้วครับ เดี๋ยวเราจะหามุมนิดนึงนะครับ อยากได้มุมที่มันแคบกว่านี้หน่อย ทาชิไล่ตามมาครับมุมนี้เลยครับ กดน้ำเตะเข้าไปแล้วไปทางคิวเลนไปได้ครับกินเข้าไปครับแล้วลาวิวล่วงครับ ต่อที่ล็อกซี่ครับเก่งอีกทีนึงครับแล้วซาตาบินมาอีกคนครับแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วทาชิบ้าไม่กลับครับอยู่แถวนี้แหละครับกด slow เข้าไปครับแล้วเจอตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ถ้าหากใครดูมันนี่แบบตลอดเวลานะครับจะเห็นว่าทาชิเนี่ยออกทางด้านขวาไปนะครับแต่ว่าไม่ได้ผ่านในส่วนของ creep ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ในช่วงจังหวะที่เรา fight กันอยู่เนี่ยทาชิก็ไม่ได้ผ่านตรงส่วนของด้านหลังของกลุ่มที่ fight อยู่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาก็อยู่แถวนี้แหละนะครับ ก็เวลาเล่น carry นะครับก็พยายามที่จะดู minimap บ่อยๆนะครับแล้วก็คอยพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกับตัวที่เราสู้ไม่ได้ในตอนนั้นนะครับอย่างเช่นในช่วงต้นเกมเราสู้ซาต้าไม่ได้เราสู้คิวเลนไม่ได้เราก็ต้องคอยหลบ skill นิดนึงนะครับแล้วก็ให้ skill ซาต้าหรือว่าคิวเลนเนี่ยไปเข้าแทงๆไปนะครับ ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของแทงอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องเอาตัวไปรับ damage ของตัว damage ทีมตรงข้ามนะครับเพราะมันไม่ใช่หน้าที่เรานะครับเราก็พยายามที่จะหลบหลีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการหาเงินนะครับก็พยายามที่จะทำ wave เยอะๆนะครับเคลียร์ creep เยอะๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะเอา creep ป่าด้วยนะครับในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยป่าเขาไม่ค่อยเอา creep เล็กอยู่แล้วครับเขาจะมาไล่เก็บ stack กันทีนู่นครับในช่วงตอน late late game นู่นเพราะว่ามันเก็บ stack ง่ายครับเขาไล่เก็บป่ารอบนึงเนี่ยก็ได้มาหก stack แล้วนะครับเพราะงั้นช่วงต้นเกมเนี่ย creep เล็กๆพวกนี้เนี่ยเอาได้เลยนะครับแต่ว่าเอาแค่ตัวเดียวพอนะแต่ว่าถ้าหากผ่านไปสักมาแปดนาทีแล้วเนี่ยหรือถ้าหากทีมไหนที่แบบว่าเล่นไว้หน่อยนะครับเขาก็จะเอาตั้งแต่หกนาทีละคือสามารถเอาได้สองตัวนะครับก็เหลือแค่ทาง buff ฟ้ากับ buff แดงให้ทางป่าเล่นนะครับแล้วก็ช่วง late game มาเดี๋ยวป่าเขาจะมาไล่เก็บ stack ทีหลังเอานะครับก็หลักการเล่น carry ก็มีแค่นี้ครับก็พยายามที่จะหามุมยิงดีๆนะครับให้เราสามารถจ่าย damage ได้ฟรีๆนะเพราะว่าถ้าหาก carry เนี่ยโดนตัว damage อีกทีมนึงก่อกวนเนี่ยสุดท้ายปุ๊บมันจะจ่าย damage ไม่ได้เลยครับต้องพยายามเล่น safe ไว้ก่อนนะครับแล้วก็หามุมยิงที่ดีแล้วก็จ่าย damage ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับอันนี้เป็นหน้าที่หลักของเราเลยนะครับแล้วก็พยายามเล่น carry อย่าให้การเงินเป็นอันดับห้าเด็ดขาดนะครับถ้าหากใครที่เล่น carry แล้วจนแล้วการเงินอันดับห้าตลอดเนี่ยอันนี้ต้องเอ่อฝึกในเรื่องของการหาเงินเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าเล่น carry จะจนไม่ได้เลยนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูจบครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!